ได้หูเมียขึ้นมา ก็เลยเลยมึนเลยมึนตา
โอ้เห็นว่าคล้ายๆว่าเฮาลุกขึ้นมาแล้วสะลึมสะลือตัวเลขมันลอยมาเลย
เออ เออคืออยาก คืออยากคนละเมอนี่แหม
โอ
โอ้
ไอ้คนละเมอนี่แหมแต่ว่าเขาว่าบ่ได้สนใจดอกว่ามัน
้
เคยเป็นดูนะ
เออเคยเป็นประจำ
อืม
อืมเคยเป็นดู คันตื่นดึกมันเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นสะลึมสะลือนะ
อ่าเข้าพรรษาเลยตื่นไปสวดมนต์
อ๋อ
อืม
อ๋อขึ้นมาทำวัดช่วงจังว่าทำวัดพอดีเอ่อตีสี่ตีห้า
อืม มันแม่นนำ มันเป็นนำเราเป็นคิดหลายแต่ว่าบ่ได้คิดนำเลขนำเบอร์นะ
อืม
อืม
คิดนำงานบุญกฐินบุญนี่หลายก่อน
โอ้
<laughs>
ออกหลังออกพรรษาเป็นติปัว
เออ เลยมามับขึ้นมาบัดนี้เอ้าเป็นจั่งซี้ล่ะ
เออ
อ๋อ สิว่าลอยมากก็บ่แม่น
อืม
เออมันวูบมาทีเดียวโลดติ
เออมันเป็นแวบขึ้นมาโลดนะ
เออเป็นแวบขึ้นมาเลย
อืมอืม
แวบขึ้นมาโลด
อืม
ทุกครั้งที่เข้าก็เป็นลักษณะนี้บ่ปู่
บ่บ่บ่เป็นคือกันมีเที่ยนี้ล่ะแล้วก็ โดนเติบแล้วล่ะก็เป็นแบบนี้ล่ะก็มีเข้าอยู่เดะ
เออ
อืม
เข้าอยู่เลขอิหยังนั่นสองหนึ่งหั่น
ครับ เออ
เลขเข้ามันออกสองหนึ่งพู้นละโดนแล้วล่ะ
ครับ
กับอันสามศูนย์
อ่า
โอ้สิมาลักษณะนี้
อืม สามศูนย์นั่นตัวหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
มาสิล่ะแบบเดียวกันนี่ล่ะ
อืม
ครับ
มันก็เลยจำได้พอดี
โอ้มันเป็นจั่งซี้ตั่วเคยเป็นอยู่นะ
ครับ
จำไว้ก็น่าว่าซั่นดอก
มามาแตะกี้มาสองตัวบ่ปู
เออ
อ่าได้กี่มาสองตัว
โอ้แต่ว่างวดนี้พิเศษ
เออบัดนี้มาหกเลยปะ
โอ
มาหก
โธ่
้
เลย
คือโพดแท้
โอ้
โอ้โห
<laughs>
ลองเบิ่งตั่วคันอย่าไปซื้อหลายตั่วบ่ได้ลุ้นตั่ว
ครับ เออ
เอาพ่อได้รุ่นที่ปัว
เออหามันดังโป๊ะว่าซั่นเด้
เออ
โอ้
คันบ่ดังโป๊ะก็อย่าว่ากันเด้อผู้อยากได้ก็ได้
เออ
เอาเป็นแนวทางไป
ครับผมอืมอืม
อ่า อืม
มันวูบมาทีเดียวแล้วก็
เออ
ทั้งหน้าสามตัวนี่จำบ่ได้จำได้แต่สามตัวท้ายนะว่าติ
เออได้สามตัว
อ่า
เออ
ไทย
เอาตรงมันรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายนี่แหล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
อืม
ขึ้นรวดไม่ทำนั่นละ
เออ ตัวไหนก็ปู่
ห้าสี่เก้าสับจับใส่คู่กันเอา
ห้าสี่เก้าเก้าสี่ห้า เออ
สี่ห้านี่ละ
เออ
จับคู่ใส่กันเอารวด้
โอ ครับผม
ห้าสี่เก้า
อืม
อ่า
ตัวนี้แล้ว
แต่ว่าหกตัวจำไม่ได้
เออ
อ่า
หกตัวนั้นจื่อไม่ได้นะโยมนะ
โอ้ อ่า
อืม
ห้าสี่เก้า
อืม
จื่อไม่ได้
อืม
อ่า
เอา
จื่อได้สามตัว
โอ้แต่สามตัวนี่ก็บ่แห้งแล้วคันมานี่
เออ
เข้ามานี่ก็
ห้า
อืม ขอให้มันมาแต่สามตัวนี่
ห้าเก้า
เออ กระเทียงเนี่ยแสดงว่าเถียงรวด
ครับ
เนาะ
อืม
คันบ่ถือจะคอยถามหาเด้อพระวัดได้มาบอกยังอยู่เลย
เออ
<laughs>
โอ้ย
เอาก็ให้เป็นแนวทางเนาะปูเนาะอ่าก็ปูเพราะว่าเลขนิมิตปูหน่อยโต
เพิ่นมา
เออ
เนาะน่าติดตามพี่น้อง
เพิ่นมาหาก็บอกไปซั่นล่ะ
อ่าจะมา
ครับอืม
ตาม
ขอแบ่งปัน
ตามความฝันเจ้าของนั่นล่ะ
แบ่งแบ่งปันกันพี่น้องเนาะ
อืม ส่วนตัวแล้วก็บ่ค่อยมักเล่นปานใดดอก
อืม ต้องต้องมาขอ
อืม
คนขอพึ่งบารมีพี่น้องเนาะบ่ได้ว่ากัน
เออ เออ บ่ค่อยมักปานใดแนวมักให้แม่นซองขาว
โอ้โธ่
เออซองขาวนำมาถวายร่วมบุญนั่นเด้อร่วมบุญนี่เด้อนั่นเด้อแนวมัก
เออ
เออจะได้จะได้เฮ็ดได้สร้างที่ปัว
เออ
เออ อื
อ่า
ม
โอเคละน้องข่อย
โอ้กล้วยต้นเตี้ยนเตี้ยนอยู่ว่าเถอะ
เออ เออเออแต่ว่าตามื้อว่าสิมื่นตาก็มื่นบ่ขึ้นนะเอ้าเออ
อืม
โอ้
อืม
เป็นจังซั่นติ แต่ว่า
จังได้เลขค่อยแวบมาว่าติ
อืม
อืม
มื่นตากันนะเขาได้ยินเสียงแม่ออกเพิ่นย่างมานี่มาเข้าห้องน้ำ
อืม
ร้องสารพันมาพร้อม
ไม่ออกอ่ะ
อืม
เป็นวันพระซ้ำเนาะปูมือขึ้นเนาะ
อืมวันพระอืม
โอ้วันพระพอ บอกไม่ออกบ่ล่ะปูบอกไม่ออกบ่ล่ะ
อืมเขาเจ้าบ่ค่อยเล่นหรอกที่นี่
โอ้เขาจะบ่สนใจติ
อืม บ่ค่อยมีผู้เล่นหรอก
อืม
แล้วผู้ทำผมแบบโดนๆเพิ่นค่อยเอาเที่ยนึง
อ่า
อืม
ถ้าถ้าผู้เพิ่นก็บ่ค่อยเล่น
ครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าทางช่องก็มาขอแนวทางจากปูด้วยพี่น้องเด้อเป็นแนวทางครับผมเนาะสำหรับปู วัดสายป่าเนาะพี่น้องเนาะ เลขฝันเลขนิมิตเลข น้อยฝันแต่ว่าฝันเนาะนิมิตแต่ว่านิมิต
เป็นเลขแวบ
อ่าเป็นเลขอ่า
อืม
บ่รู้ว่ามาแบบใด
แต่ว่าคันมาจั่งซี้เข้าเลยแม่นบ่ปู่ เข้าทุกงวด คันมาลักษณะนี้
เดี๋ยวได้โชคได้มาเหมือนกันพี่น้องเนาะ
อืม
ยำเม็ดเดียว ห้า สี่เก้า
ห้าสี่เก้าเนาะ
อืม
ครับผม
เอาเอาอันนี้ออกแน่เนี่ยเนี่ย
ครับผมครับ
นอนซื่อ
โอเคครับ
<laughs>
ๆว่าวัดนอนซื่อๆก็พอแล้ว
ครับ
อ่า เฮงๆปังๆทุกท่าน
อ่าห้าสี่เก้า อ่าตัวเดียวโคโลครับห้าสี่เก้าสี่ เอ้ย
อื
ห้าเก้าสี่เก้า
ม ครับขอเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าสี่
อืม ได้สามตัวก็สลับกันเอาสลับกันเอาแต่ว่าเก้าอยู่หลังแท้
อ่า โอ้เก้าอยู่ข้างหลัง
อืม
ไม่รู้ว่าจะสี่ห้าเก้าอย่างนี้ก็ได้
เออแล้วก็กลับตัวนี้มานี่กลับตัวนี้ไปนี้
อืม
เพราะว่ามันเกิดมามาเห็นตัวนี้ทั้งหลังหมู่ก้อนหมู่ได้สังเกตเลย
อืม
คือมันสิกลับมาผีบุ <laughs>
อืมเออ
เห็นตัวเดียวจังไหนก็ปูเห็นจังไหนก็
นี่เห็นบางนี่ก้อนหมู่เนี่ยอยู่ทางหลังแล้วก็ไล่ขึ้นมา
โอ้เห็นโอ้
ไล่ขึ้นมาฮอดนี่ก็เป็นเลี่ยงเลี่ยงล่างๆไปโลด
อ
อืมื
ม
โอ้เห็นเก้าสี่ห้า อืม
อ่า
เห็นทางหลังสุดนะ
โอ้เห็นหลังสุดก่อน
อืม
อืม
อืมแต่ว่ามันเป็นหาสี่เก้าแต่ว่าเห็นเห็น จำมาได้คือเก้าสี่ห้า
อืม
อืมเอาแต่ว่ามีมีโอกาสกลับพี่น้อง
อืม ครับผม
อ่า
อืม
ท่านผีบ่หัวหล่อน
อ่า
เอออย่าลืมบอกหัวขึ้นหัวลงแล้วล่ะสี่เก้าสี่หกอ่ะ
อ่า
<laughs>
อืม
โอ้แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่อีกสามตัวแต่ว่าจำไว้ที่ปู
เออเห็นอยู่เห็นเป็นตัวกันแต่ว่าจำบ่ได้
อืม ครับผม
อืม อ้าว
อืม
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
อืม เอาสามตัวนี้ละ เอฟ ซี ไปกลับเอาขั้นกลับบ่ถือใจเนาะครับเนาะ อืม ตัวเดียวโคโล อ่าอันไก่ตัดไปให้ซื้อหรอกครับ เอฟ ซี ครับ
ไม่เอานี่แม่ออกไหม
ฮะ
อันนี้เอานี่ออก
โอ้ ครับผมครับผม
เป็นไร
อ่า
ผมก็เล่นคือกันว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับเอฟซีครับผมเห็นว่า อ่าปูเพิ่นเป็นเลขแวบเลขนิมิตนะครับเด้อก็ว่าได้เพราะว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บเห็น เห็นแต่ทางท้ายมาหาทางหน้าครับจำได้คืออ่าเห็นเก้าเห็นสี่เห็นห้านะครับมันเป็นตัวกราฟก็ห้าสี่เก้าครับ เอฟ ซี ครับผม อืม สำหรับปูสายป่าเนาะครับเนาะอืมอ่า แคปหน้าจอไว้ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ
เออตัวนี้เป็นตัวกันนี่
ครับผมอ่าสี่หกเป็นตัวกันนะครับ หัวขึ้นหัวลงนะครับเอฟ
เออ
ซี ครับผม
เก้าบัดห่ามันตีลังกา
ครับ สี่หก ห้าหก อ่า ตัวกันไว้นะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม อ่าโชคมาลำลำด้วยครับผม